สวัสดีครับ ผมโจอี้ศิริสิทธิ์กุลสัมพันธ์ทิพย์นะครับ ปัจจุบันก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตสังกัดที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตครับ
ตอนที่มาเรียนนะครับได้ยินตัวหลักสูตร CFP มาจากไหนอะฮะ
ก็พอดีก่อนหน้านี้ผมเป็นตัวแทนของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าครับ แล้วเขาก็มีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าพอดีผมยังไม่ได้จบปริญญาตรี ก็เลยเห็นตัว พี อาร์ ขึ้นมาว่าสามารถสอบได้โดยที่ไม่ต้องมีปริญญาตรีแล้วอะไรเงี้ยครับ สามารถขึ้นทะเบียน IP เพื่อเอามาขายพวกผลิตภัณฑ์ Unit Link ได้ ผมก็เลยสนใจครับ
อ่าโอเคพอรู้จัก CFP แล้วอะครับของคุณโจอี้เนี่ยรู้จัก ThaiPFA ได้ยังไงครับหรือว่าทำไมแบบเอ้ยตอนไปหา training แล้วทำไมถึงมาเลือกเรียนกับ ThaiPFA อะไรเงี้ยครับ
ก็ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็เห็นชื่อเสียงของทางสถาบัน ThaiPFA เนี่ยค่อนข้างดีเลย มีแต่คนแบบ feedback ว่าเรียนแล้วสอบผ่านอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจเลือกรวมถึงพอเห็นอาจารย์แต่ละท่านด้วยก็ก็ไม่ธรรมดา ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลองเข้ามาเรียนกับทาง ThaiPFA ครับ
หลังจากที่เอ่อคุณโจอี้เรียนหลักสูตร CFP ไปแล้วครับชุดวิชาที่หนึ่งชุดวิชาที่สองหลักสูตรปรับปรุงเป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกก็ค่อนข้างที่จะสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้กับในการขาย product ประกันทั่วๆไปได้รวมถึงรู้สึกอยากเข้ามาวางแผนการเงินแบบเต็มตัวมากขึ้นอย่างเนี้ยครับเพราะรู้สึกว่าเอ่อเนื้อหาตรงเนี้ยจะค่อนข้างที่จะไม่ได้มีคนพูดถึงกันเยอะทำให้ลูกค้าที่กำลังพิจารณาผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นประกันหรือว่าการลงทุนอย่างเงี้ย เขายังไม่ได้มีคนมาแนะนำลงลึกถึงเรื่องของรายละเอียดของการวางแผนการเงินขนาดนี้ครับ
แล้วก็หลังจากที่เราอบรมไปแล้วชุดวิชาที่หนึ่งชุดวิชาที่สองปรับปรุงอะไรเงี้ยครับมีเป้าหมายใหม่ๆหรือความคาดหวังใหม่ๆในในเส้นทางการเงินต่อไปไหมครับ
เป้าหมายใหม่มีครับก็อยากจะไปทำเรื่องของการวางแผนการลงทุนแบบเต็มตัวมากขึ้นหลังจากได้เรียนตัว CFP โมดูลที่สองก็รู้สึกเลยว่าเห็นโอกาสครับว่าวันเนี้ยเอ่อคนที่อยากจะลงทุนมีเยอะครับแต่ว่าบางทีเขาขาดคนให้คำแนะนำหรือวางแผนพอได้เรียนตัว CFP โมดูลที่สองฉบับปรับปรุงเนี่ยมันมีเรื่องที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของการเงินเชิงพฤติกรรมด้วยไอ้ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างให้ประโยชน์กับผู้ลงทุนได้ว่าวันเนี้ยบางครั้งการที่เราลงทุนไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องของการวิเคราะห์หรือเป็นเรื่องของการเอ่อเลือกสินทรัพย์อย่างเดียวมันอาจจะมีเรื่องของเขาเรียกเหมือนอคติของตัวเองด้วยครับว่าเราตัดสินใจผิดพลาดหรือบางทีเราอาจจะติดอยู่กับภาพในอดีตเกินไปหรือเปล่ามันทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าองค์ความรู้ของ CFP โมดูลที่สองเนี่ยสามารถเอาไปช่วยวางแผนได้ทำให้อ่าผู้ลงทุนอาจจะประสบความสำเร็จตรงนี้ได้มากขึ้นนะครับ